สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ เช้านี้ก็ยังอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุนครหลวงเช่นเคยนะครับ แจ้งวัฒนะ เช้านี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ ส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ที่อยู่ด้านหลังผมอีกหนึ่งคันนะครับ กับรุ่นเดิมนะฮะ กับเมื่อวานนี้กับ สี่ ประตู แอล ดี เอ สีเทาแลมโบนะครับ ตอนนี้ขายแต่สีเดียวนะ สีนี้ครับ สีเทาแลมโบเป็นสีที่ค่อนข้างขายดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ แต่งเสร็จเมื่อวานรถมาถึงแล้วก็เซ็ตจัดทรงให้นะครับ ก็เสร็จตามที่ ลูกค้าต้องการอยากให้รถของลูกค้าเป็นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ มาจากอุทัยธานี เพื่อจะมารับรถคันนี้นะครับ กับรุ่น สี่ ประตูยอดฮิต สีเทาแลมโบ แอล ดี เอ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวไงพบกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะฮะ ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะ วันนี้ส่งมอบรถยนต์คันนี้ สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ตกแต่งตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็ต้องการอยากให้รถของตัวเอง เป็นแบบนี้นะฮะ กับคันนี้กับรุ่น CAB โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ กับสีเทาแลมโบคันนี้ การตกแต่งคันนี้ลูกค้าจัดโปร ล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมว่า ล้อ เอ็น ไฟว์ โปรนี้นะครับ สิ่งที่ลูกค้า ติดตั้ง ได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เพิ่มเติมจากโปรนี้ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ เริ่มต้นด้วยโช้คอัพนะครับ คันนี้ก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพ ฝากระโปรงหน้านะครับ จริงๆก็คือติดตั้งให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับ อันนี้คือติดตั้งเป็นกระบอกสีดำให้นะครับ เพราะค่อนข้างสวยนะครับ ส่วนล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ เอ็น ไฟว์ นะครับ ก็คือเป็น เอ็น ไฟว์ เอส อี ขนาดความกว้างล้อหน้าอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ล้อหน้ารัดด้วยยาง สองสี่ห้า สี่สิบห้า คันนี้กดหน้าลงมา สอง นิ้วนะครับ ส่วนด้านหลังอันนี้ก็คือขนาดความกว้างล้ออยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบ กดหลังลงมา สาม นิ้ว นี่คือทรงของรถคันนี้ครับ ด้วยสายตาที่ผมมองก็ หน้าจะทิ่มกว่าหลังนิดๆนะครับ แต่อาจจะ เสมอกันนะฮะ เพราะว่าด้วยสายตาเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือทรงทรงนี้เป็นทรงที่ ทำแล้วเพลาไม่ยันนะครับ ใช้งานได้เดินทางต่างจังหวัดได้ไม่เตี้ยมากนะครับ ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการเตี้ยมากๆนะครับ เพราะบางทีรถเตี้ยๆมากๆเวลาเดินทางแล้วเครียดนะครับ ขับแล้วไม่สนุก ทรงนี้บอกได้เลยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือใส่เป็น ค้ำหลบป้ายนะครับ ถอดกันชนหลังออกแล้วก็ มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับท่อซิ่งอันนี้ก็คือออกท้ายปลายไดสีนะครับ ท่อซิ่งก็อยู่ที่ความชอบเนาะอยู่ที่แต่ละบุคคลว่าชอบการตกแต่งที่ไม่เหมือนกันนะครับท่านนี้ชอบท่อแบบนี้ก็แจ้งได้เลยฮะอยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมจากโปรล้อ เอ็น ไฟว์ เข้ามานะครับก็คือ กระบะไลเนอร์นะครับลูกค้าต้องการไว้ใส่บรรทุกของนะครับเพื่อรองรับพวกอุปกรณ์ที่ถอดออกนะครับพวกนี้คือส่งคืนให้ลูกค้านะครับ นี่ฮะนี่คืออีกหนึ่งมุมนะครับของรถคันนี้ ผมว่าสวยนะครับทรงแบบนี้ ผมทำมาเยอะมาก ประมาณ สามสี่ร้อย คันแล้วนะครับสำหรับการโหลดสเต็ปแบบนี้นะครับเราใช้ชุดโหลดนะครับเราไม่ได้มีการดัดแหนบ ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นถ้าลูกค้าอยาก ทำเดิมหรือว่าเบื่อการขับโหลดแล้วก็เอาอุปกรณ์ชุดเดิมใส่เข้าไปแล้วก็ปรับขึ้นได้เลยนะครับตรงนี้อันนี้คือข้อดีของการใส่ชุดโหลดนะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องฟิล์มก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะอากาศเมืองไทยร้อนนะครับก็อยู่ที่ความชอบแต่ละบุคคลนะครับ นี่ว่าสายตาของท่านอยู่ในระดับไหนนะครับส่วนด้านในอันนี้ก็ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นี่ แอล ดี เอ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีแล้วแล้วสีนี้ก็เป็นสีที่ขายดีมากหลังๆมาผมปล่อยสีนี้สีเดียวจนลูกค้าถามว่า มีรุ่นนี้รุ่นเดียวสีเดียวเหรอครับอ๋อจริงๆมีหลายสีครับมีสามสีนะครับแต่สีที่ ตอบโจทย์ลูกค้าก็คือสีนี้ครับก็ขายตามที่ลูกค้าต้องการเนาะถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้สีอื่นก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้ยินดีให้บริการนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่รอส่งมอบลูกค้าก็เดี๋ยวคอยติดตามเนาะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง ส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับผม สมาชิกใหม่เลยอ่ะ
ได้ เอาไปไหว้ไปไหว้หน้ารถ
อ่ะไปไหว้หน้ารถก่อนก็ได้ครับอ่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งข้างบนก่อนข้างในก่อนก็ได้นะมันร้อนไหม
แม่นั่งในรถก่อนก็ได้
อ่ะ
เอาไหว้ก่อนไหว้ข้างในเอาพวงมาลัยมาไหว้ไหว้ข้างใน คุณบอลลงมาให้แม่ไหว้รถก่อน
เดี๋ยวผมปิดให้นะครับขออนุญาตนะครับ
ลงมาลงมาก่อน นั่งลงที่นั่งลงเขาจะใส่ลงด้วยนั่งลง เอาเอาออกไปไว้ฝั่งนู้นเลย เอาดอกไม้ด้วยช่อหนึ่ง นะ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์เช้านี้ครับ กับ เอฟ ซี อ่ากับพนักงานที่ลูกค้าทำอาชีพขับรถทัวร์ครับของเชิดชัยทัวร์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่ลูกค้าไว้วางใจเนาะลูกค้าขับรถทัวร์ไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วนะครับเคสนี้ลูกค้าขับสาย กรุงเทพแม่สายนะครับ ก็พอดีลูกค้าพักเบรกพอดีนะครับ เนื่องจากภรรยา คลอดบุตรนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้มารับรถวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ไว้วางใจเนาะทำเรื่องจัดผ่านตามเงื่อนไขโปรโมชั่นที่ลูกค้าต้องการอยากให้รถของลูกค้าเป็นแบบไหนก็แต่งตามที่ลูกค้าแจ้งเลยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการ ใช้บริการของลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับสำหรับ